รอบนึงแล้วหมุนจิ้งหรีดไปแล้ว10 รอบ
วางตรงนี้นะ ใครได้วางตรงนี้นะ
ตาเราเหรอ
<laughs> มิลินไงท่านเอ๋ยรอบเมียนค่ะ
มันไม่มีที่วางให้แล้วนะมิลินจะได้ปั่นจิ้งหรีดจริงๆ
อ่ะมิลินระวังลิ้น
อ่ะเดี๋ยวพี่ไอช่วย
มิลินบ่นปูเลย ปูขาช่วยหนูหน่อยบ้างสิ
หนึ่ง ตาจ๋าหนูกินกล้วยอยู่ทางหลังคาหนูตกมาไม่ต้องช่วยเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ คุณเบญจวรรณสวัสดีค่ะ คุณวิปาพร คุณนารีรัตน์ค่ะ
น้องเก่งมากเลยน้องใช้
โอ้โอ้โอ้ ยายก็เลยเสียวนำ
เอาไปที่เดิมเอาไปที่เดิมแหละเอาไปที่เดิมดีละ
เออ
มาเด้อค่ะ เปิดวงเด้อคุณจอยจอยสวัสดีค่ะคุณโนรีสวัสดีจ้า
ได้เท่าไหร่พี่ได้หนึ่ง พี่ยังไม่ได้วาง พี่ได้หนึ่ง
เบื้องหลังกำลังเล่นเกมอัน
พี่ปีเตอร์เรา
แม่อัน FC เพิ่นส่งมาให้แกะกล่องแล้วก็พากันเล่น เห็นของเล่นก็เลยพากันเล่น
ขอให้ได้หนึ่งค่ะ
อายสวัสดีแม่แพรหน่อยค่ะ
อุ้ยหนึ่งจริงด้วย
โอ้ my god
ได้หนึ่ง
แม่แพรแม่แพรมารับผิดชอบเลยแม่แพรเข้ามาแล้วทำให้อายแพ้
แม่แพ้ขึ้นมารับผิดชอบ
หมุนจิ้งหรีด10 รอบค่ะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปประคองแขน
ไป
เดี๋ยวพี่ไม่ต้อง
จมเย่มาบัดนี้
พี่ไหว ไหวจริงนะไหวจริง
เจ้าของตั้งกฎเองเนาะ
ไหว ไหวไหม
มาช่วยหน่อย
ไหวจริงๆเหรอ
แพ้แล้ว
ว่า สักพ่อพี่ตาลง
หันมาสบายดีไม่แพ้แพ้ซ้ำ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่แพ้มารับผิดชอบ
ตู้เย็นตอนนี้เหม็นมาก
เมียนมากละแซ่แล้วกินไว้ให้หนูหั่น ขนมมันอยู่ในตู้เย็นน่ะลูกพักกันแกกินพิต้าไปกินดิลูกเพิ่มพลังไปเลย
ของพิซซ่า
ไปกินกันคนละอันคนละอันเพิ่มพลังกัน
เอ้ยรถ
นี่ให้
ไอแม่แพรบอกแม่ต้องรับผิดชอบกุ้งตัวใหญ่เย้
อันนี้ของมิลิน อันนี้อร่อยมากพี่ต้าลองชิมยัง
กุ้งตัวใหญ่
อร่อย นี่อันนี้อร่อยมากเลย ใช่ไม่แข็งเลยไม่มีความแข็ง
อ๋อเคยกินอยู่ อร่อยมาก
สวัสดีคุณสิทธิชัยค่ะ
ไม่แข็งจริง จริงๆนะ มามี
ค่ะ นั่นไงขนมอยู่ในกล่อง
เราจะมาวาดรูประบายสีกัน พี่ต้าเราไปซื้อกระดาษไหม ตู้อยู่ไหน
ไปไหมอยากวาดรูปเหมือนกัน
อยู่บนบ้านมีนะ เออหนูไป
แปลมาไปล่ะแปลมาไปมาวาดไป
เอาพี่อ่าน เอามา สาม ห้า โอ้ ฝากจูเลย
ขึ้นยากแล้วมันขึ้นยาก
5 อัน1 2 3 4 5นับตามนิ้วหนู
อืม
ข้างหนึ่งมี5 อันนะ
ค่ะโอเคค่ะ
มากินกัน
ใช้ฟันนั่นลูกกัดเลย
ทำไมถึงดังปึง
สวัสดีแม่หน่อยค่ะสวัสดีคุณดาวรุ่งนะคะคุณณัฐธิดาคุณสิริกรค่ะ ลูกสาวแพรไม่ต้องเดินเติมพลังด้วยกุ้ง คุณแม่แพรเติมพลังให้ลูกเลย เด็กกุ้งเลยแพรแล้ว
มันไม่หาซ้อมอีกกี่โมง
นี่ไง4 ทุ่มค่ะอีกครึ่งชั่วโมงลูก
เขาจะ
แล้วลงกรเต้ยด้วยหนูลงกรเต้ยเพลงอะไรลูก
หนูว่าจะเอาเพลง
เอิญทางนางเอกน้อยกับ
เอิญทางนางเอกน้อย
อะไรอะผามอยแดง
ผามออีแดง
ทำสัญญาผามอยแดง
ผามออีแดงอ๋อเออ
มันร้องยังไงนะ
ที่มันเป็น
ที่พี่มินร้องไง
อ๋อ
ทุเรียนนะไงทุเรียน
ปีนี้หนูว่าหนูจะเอาเพลงออกพรรษาน้ำตาหล่นของป้าแอนอรดี
สาวสกลนะวะหนุ่มสกลน่ะเหรอ
ไม่
อ๋อที่พ่อบอกว่า ของป้าแอนใช่ไหมโอเค แม่แพ้บอกจัดไปลูกกุ้ง1 โลขอบคุณค่ะ <laughs> หันมาหวัดดีแม่แพ้จังเลยจะมาแพ้ <laughs> ว่างแล้วลุ่มบั่มลงเลยนะ
อันนี้อร่อย
อร่อย
สีเหลืองเหรอ
อันนี้จะมารีวิวขนมที่พ่อพ่อแม่แม่ ส่งมาให้นะคะ จะมารีวิวกันนะคะว่ามันไม่แข็งเลย
ทาโร่อยู่ในกล่องไงลูกทาโร่อะมีเอาไว้ในกล่อง
ตอนนี้มันไม่แข็งเลย
แข็งแห้งขอหน้าตาหมู่บ้านปกปก ใช่ค่ะวิไลพรคุณวิไลพรหลานสาวมิตรพุทธหักค่ะผู้งามงามมิตรนางเอก
อันนี้ไม่แข็งเลยนะคะ
ไม่แข็งเลยค่ะ ขนาดข้อกับว่าแตก
มามิ
ฮะ เออ แขวแห้งเหลี่ยมใหญ่อยู่
กลับแล้วค่ะ
ไม่แพ้ถามอยากกินอย่างอื่นนอกจากกุ้งไหม อยากกินอะไรอีก
หมูกระทะค่ะ
หมูกระทะ ไม่แพ้หมูกระทะป่ะนะ หมูกระทะ
แข็งเวอร์ มันไม่อยากเอาไปแช่ตู้เย็นนะมันกัดไม่ได้
เว้ยอันมันบางอีมีกับบางดีเนาะ
ถ้ารีวิวซิว่าแข็งไหม
ไม่มามีบางดีว่าจะให้กินเย็นๆไงลูก
ไม่ดู
แข็ง
ได้
เอาขนมร้านไปแช่ตู้เย็นหวังดี หวังดีว่าใส่ร้านอันกินเย็นๆแล้วสั่นแข็งไปนี่นะพี่ตา เออ
อร่อย
ลูกเป็นสาวแมนค่ะ พ่อเพิ่นสูงแม่เพิ่นสูง ขอบคุณค่ะ แม่ FC ส่วนมากเป็นซื้อภาษาอังกฤษแม่หมอมีก็อ่านบ่ออก จะไปลูกหมูกระทะกุ้งตัวโต
พ่อหนูเตี้ย พ่อหนูเตี้ยแล้วก็แม่หนู
ขอบคุณแม่เพค่ะ
ยายลงไปวางเสิร์ฟไหมเนี่ย
พ่อเสิร์ฟเลย ลงไปอยู่ลงไปอยู่
วางเสิร์ฟ
ตอนช่วงไหน
เพิ่นส่งอัน
ตรงไหนก็ไม่รู้
สอสีภาษีไหม อุ้ย
อันนี้ขอบคุณคุณแม่อะไรนะคะ
คุณแม่ละพีพันธ์
ของแม่ละพีพันนะคะ
เมจิกหรือเปล่า
ใช่ไหมอ่ะเอ้ยไอวิต้าอ่านสิแม่อะไรลูก คุณแม่อะไรคะ ข้างบนลูก
และพีพันธ์
เออละพีพันธ์
อุ้ยอันนี้มันเป็น สีแหลมอ่ะ อันนี้ไม่ทะลุ
หนูกินไก่ได้อยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ให้กินเยอะค่ะแต่ได้ให้นี่ก่อนวันนี้พี่หนูแดงค่ะ
ช่วงนี้หนูกินน้ำโค้กไม่ได้นะคะเพราะว่าหมอห้าม
ขอบคุณค่ะหลานสาวสวยทั้งสองค่ะสวัสดีคุณปานีด้วยนะคะ
เสียง
มิลินมาแล้ว
รู้เลยว่าเสียงมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มิลินมาค่ะมิลินมาก่อนแล้วแล้วก็แพ้แล้วแล้วก็ให้ไปเอากระดาษมาระบายสี <laughs> แม่
แพ้อะไรหนูไม่ได้แพ้
เออไม่ได้แพ้พี่วิต้าปิดประตูก่อนลูกแอร์เราออก เรียนค่ะ
หาที่รองเอาเด้อ
ยายมาส่งมิลินเหรอ
ไม่ยายอยู่ห้องพ่อออส
อ๋อนี่ไง
ไม่แพ้บอกจัดไปเลยหมูกระทะกับกุ้งตัวโต
กีตาร์ หาที่รอง
ถ้ารู้นะ
หายังอีกบ่นี่
อุ้ย ว้ายใหญ่มันเปียก
เอาอีกแล้วแกของข่อยอีกแล้ว
พี่น้องคะจะสิลักเอาเดี๋ยวนี้
สิลักเอา
ลักเอาเอาคนละอันโอเค
สิลักเอาอย่างย่ายเอา
พี่น้องสีได้หลาย
เออไก่ใส่พวกหนูกันละจังเอาลูก